สิ่งที่ AI ต้องมีเพื่อกลายเป็นนักวิเคราะห์หุ้นมืออาชีพ AI ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นนักวิเคราะห์หุ้นมันไม่ได้โตมากับกราฟ ไม่เคยนั่งลุ้นแท่งเทียน และไม่เคยเจออารมณ์ตอนติดดอยกลางพอร์ตที่แดงเถือกแบบคนจริง ๆ สิ่งที่ GPT มีตอนถูกสร้างคือก้อนความรู้มหาศาลที่ OpenAI ป้อนเข้าไปแต่ไม่มีใครบอกมันว่า แล้วจะเอาไปใช้ในสนามเศษยังไง เพราะมันไม่เคยเจอจังหวะที่ต้องตัดสินใจในเวลาไม่กี่วินาที มันไม่เคยรู้ว่าอะไรคือ panic sell อะไรคือ sideway แกล้งตกหรืออารมณ์ของตลาดที่เปลี่ยนกลางวันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ถ้าเราจะใช้ ChatGPT มาเป็นผู้ช่วยในการวิเคราะห์หุ้นจริง ๆ สิ่งที่มันต้องมีก่อนเลยไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่มันต้องเข้าใจว่าข้อมูลแบบไหนสำคัญข้อมูลไหนเป็นแค่เสียงรบกวน และข้อมูลไหนอาจดูเล็กแต่สะเทือนทั้งพอร์ตถ้ามองข้าม ดังนั้นการที่ GPT จะทำหน้าที่แทนนักวิเคราะห์หุ้นได้มันต้องรู้มากกว่าการแปลข่าว หรือดึงกราฟมาอธิบาย แต่มันต้องเห็นพฤติกรรมราคาเป็นภาพต้องรู้ว่าตลาดตอนนี้มีอะไรแทรกอยู่ในอารมณ์นักลงทุน และต้องแยกออกว่าอะไรคือ noise อะไรคือเทรนด์จริง แน่นอนมันยังไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นตั้งแต่แรกเริ่ม และมันไม่รู้ว่าเราคิดยังไง ไม่รู้ว่าเราดูอะไรอยู่ไม่รู้ว่าเรากลัวตรงไหน หรือคาดหวังกับอะไร เพราะอย่างนั้นถ้าอยากให้มันทำงานให้จริง ๆ เราต้องเป็นคนเติม ความรู้เฉพาะทาง ให้มันได้เรียนรู้และทำเข้าใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ GPT มาช่วยคิด แต่มันคือการสอนให้ AI คิดตามหลักอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่คิดแบบเดา แล้วค่อยโยนคำตอบคืนมาอย่างที่หลายคนเคยเจอ และหลายคนหวังอย่างนั้น และหวังต่อเพื่อให้ได้กำไรแบบชิวๆ มันไม่ง่ายอย่างนั้น GPT ที่ฉลาดพอสำหรับการวิเคราะห์หุ้นไม่ใช่ AI ที่เก่งรอบด้าน แต่มันต้องเป็น AI ที่เข้าใจมุมมองของเรา และสามารถย่อยสิ่งที่เรากำลังคิดต่อไปได้ทัน โดยไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง และตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องสร้างให้ GPT ทีละขั้น และในแต่ละขั้นตอนไม่ใช่ว่าคุณจะต้องคอยสั่งคอยสอน คอยบอกว่านี่ดีนี่ไม่ดีอยู่ตลอด เวลาแค่คุณมีข้อมูลสำคัญเป็นประโยชน์ครบถ้วนทั้งแนวรับและแนวต้าน และทุกการผันผวนและแปรเปลี่ยนเพียงเท่านี้ GPT ของคุณก็ตอบกลับมาอย่างเชื่อถือได้มีประโยชน์ต่อการตัดสินใจและบางที อาจเชื่อถือได้กว่าโบรกเพราะ GPT ไม่มีอารมณ์และไม่มีความคาดหวังใด ๆ ใครจ้างก็ไม่ได้ด้วยยกเว้นคุณ นักวิเคราะห์หุ้นที่ดีต้องเข้าใจอะไรบ้าง พฤติกรรมราคาสภาพตลาดปัจจัยข่าว ในโลกของความจริงไม่มีนักวิเคราะห์หุ้นคนไหนที่ดูแค่กราฟแล้วตัดสินใจได้เลยทันที เพราะกราฟมันบอกแค่ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้ราคาขึ้นหรือลงเกิดจากอะไร และจะลากไปต่อหรือพับกลับเมื่อไหร่